สีบรอนซ์เงิน เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ตัวนี้เราสามารถเลือกสีได้นะ สีก็เลือกได้นะครับ ไฟหน้ารถนะครับ เป็นลำแสงสีขาวนะครับ ชายล่างนี่เป็นงานทำสีนะครับ เป็นขนาด สิบแปด นิ้วจากโรงงานนะครับ up size ใหม่ให้เป็น ยี่สิบ นิ้ว ยางนี่ใส่เป็นของดีเซนตินะครับ เป็น AT นะครับ หน้ากว้างก็จะเป็น สองเจ็ดห้า นะครับ แก้มเป็นความสูงประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของตัวหน้ายาง ของแต่งเด่นๆเลย เดี๋ยวพูดที่ไฟก่อนเลย ไฟเนี่ยจะไม่ใช่ไฟที่เป็นไฟท้าย signature แบบนี้นะครับ Everest Trend สีบรอนซ์เงิน เคยเห็นแต่เรารีวิวสีดำสีขาวมุก สีเทาดำเป็นหลักใช่ไหมครับ คันนี้ผมจะพามาดูสีบรอนซ์เงินนะครับ อันนี้ถ้าเป็นภาษาของ ฟอร์ด ก็จะเรียกว่าเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ Everest Trend นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดขนาด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เป็นแรงบิดในรอบต่ำ รอบเครื่องยนต์ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบนะครับ แรงบิดก็มาค่อนข้างเต็มแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแรง torque ในรอบต่ำนั่นเองนะครับ เวลาขึ้นเขาขึ้นทางลาดชันอะไรพวกนี้สบายๆเลย เพราะว่าตัวนี้แรง torque ค่อนข้างสูง ตัวนี้ใส่ชุดแต่งเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันด้วยนะครับ เราแต่งให้ด้วยสำหรับ Everest Trend สีบรอนซ์เงินนะครับสำหรับตัว Everest Trend เอามาแต่งก็สวยดีนะครับ นี่เลยครับ เป็นสไตล์แบบนี้เลย คันนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่หมดเลยนะครับ ใส่เป็นกระจังหน้าตัวที่เป็นลายซี่ๆแบบนี้ กระจังหน้าของ Ford นะครับ มีหลายแบบหลายขนาดมากนะครับ จะเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษก็มี เล่นสีก็มี หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวรูปม้าอะไรต่างๆ พวกนี้อย่างตัวนี้ก็สามารถเลือกสีได้หมดนะ ลูกเล่นที่อยู่กับตัวลายเส้น หรือว่าลายขีดของตัวกระจังเนี่ย อย่างตัวนี้เราสามารถเลือกสีได้นะ สามารถเปลี่ยนสีได้ ลูกค้าอยากได้สีอะไรระบุมาได้นะครับสำหรับตัวนี้ ของแต่งที่มากับตัวกระจังด้านหน้าด้วยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นไฟที่อยู่ข้างกระจังนั่นเองนะครับ จะมีแบบที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มีที่เป็นตัว C นะครับ ตัวนี้เหมือนตัว U นะ สีก็เลือกได้นะครับ มีให้เลือก สอง สีไม่สีขาวก็สีฟ้านะครับที่สามารถเลือกได้ ไฟ แอล อี ดี ตกแต่งตรงนี้นะครับ ของแต่งที่มากับกระจังหน้าอีกชิ้นนึงก็คือเนี่ยครับ เป็นไฟ สาม จุด หรือว่าไฟ mini light ไฟ mini light มีให้เลือก สอง สีนะครับ สีเหลืองแล้วก็สีขาว คันนี้เลือกเป็นสีเหลืองนะครับ ให้กลมกลืนกับตัวไฟหน้าของรถไปหมดเลย เพราะว่าด้านหน้าของรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟตัวนี้ก็เป็นสีขาว แล้วก็ daytime running light ก็เป็นสีขาวนั่นเองนะครับ อะคริลิกตัวนี้อย่างใหญ่เลยนะครับ อะคริลิกด้านบนเนี่ยคำว่า Everest อันนี้ตกแต่งเพิ่มขึ้นไปนะครับ ฝากระโปรงของเราเนี่ยก็จะดูโดดเด่นขึ้นนั่นเอง อะคริลิกที่อยู่ด้านบนก็เลือกสีได้นะครับ อยากได้เป็นสีอะไรระบุมาได้เลยสำหรับตัวอะคริลิกนะครับ ไฟหน้ารถนะครับรุ่น Trend นะครับจะให้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับเนี่ยตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เป็นลำแสงสีขาวนะครับ ยิ่งมืดยิ่งสว่างยิ่งเคลียร์นะครับสำหรับตัวไฟ แอล อี ดี มาพร้อมไฟวิ่งกลางวันที่เป็น daytime running light นะครับนี่เลยครับเป็นรูปตัว C เป็นลำแสงสีขาวเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับตัวนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราใช้รถใช้ถนนนะครับคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันกับเราเนี่ยสามารถสังเกตได้ว่ามีรถตามมาด้านหลังนั่นเองทำให้เขาขับรถได้ระมัดระวังมากขึ้นนะครับสำหรับตัวคุณสมบัติของไฟ Daytime Running Light สเกิร์ตด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นงานครอบพับนะครับเนี่ยครอบพับในส่วนของกันชนเดิมของโรงงานนะครับแล้วก็ใส่กันชนหน้าวิกเตอร์เข้าไปกันชนหน้าวิกเตอร์ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ข้างล่างข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยเป็นกันชนหน้าของวิกเตอร์ที่เปลี่ยนไปนะครับชายล่างนี่เป็นงานทำสีนะครับลูกค้าเลือกได้ถ้าเกิดไม่ได้ทำสีนะตรงนี้จะเป็นสีบลอนด์เป็นสีบลอนด์หยาบๆแต่อันนี้จะเป็นทำสีดำเงาสีดำเงาเนี่ยจะเป็นสีที่ลูกค้านิยมตกแต่งกันนะปัจจุบันนะครับก็คือเป็นดำเงาตัดสีรถนั่นเองก็คือจะประมาณเนี้ยสำหรับตัวแนวทางการแต่งนะครับผมไฟตัดหมอกด้านหน้าก็เป็น แอล อี ดี นะครับเป็นลำแสงสีขาวนะตัวนี้ชัดมากเลยนะครับสำหรับตัวไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ด้านหน้าเป็นไงครับแต่งไปแล้วลงตัวประมาณนี้เลยถือว่าสวยมากเลยนะครับด้านหน้าที่ตกแต่งไปเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างใส่เป็นคิ้วล้อคิ้วล้อเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะเหมือนกับตัวชุดสเกิร์ตของวิกเตอร์นะครับคิ้วล้อของวิกเตอร์ก็จะมีทรงประมาณนี้แบบเดียวเลยนะเลือกแบบอื่นไม่ได้นะครับจะเป็นแบบนี้ประมาณสามนิ้วประมาณ สามจุดห้า นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้มีใส่คิ้วล้อไปแล้วก็มีเปลี่ยนแม็กกับยางด้วยจริงๆ Everest สิบนะครับยางเนี่ยจะเป็นแบบ Highway Terrain เป็นดอกเรียบๆนะครับเป็นขนาดสิบแปดนิ้วจากโรงงานนะครับแต่อันเนี้ย up size ใหม่ให้เป็นยี่สิบนิ้วเป็นแม็กที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ดูเต็มซุ้มมากขึ้นยางนี่ใส่เป็นของดีเซนตินะครับเป็น AT นะครับเป็น All Terrain All Terrain เนี่ยดอกมันจะใหญ่กว่ายางแบบ Highway Terrain นะครับก็คือพูดง่ายลุยได้ทั้ง on-road และ off-road นะครับเป็นกึ่งอเนกประสงค์นั่นเองนะครับสำหรับยางตัวนี้นะครับขนาดหน้ายางนะครับวัดจากแก้มตรงนี้นะครับถึงแก้มด้านในอีกฝั่งหนึ่งนะครับขนาดหน้ากว้างก็จะเป็น สองจุดเจ็ดห้า นะครับแก้มเป็นความสูงประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวหน้ายางเป็นแม็กขนาดยี่สิบนิ้วนะครับแม็กนะครับก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับอย่างตัวนี้จะเป็น off ศูนย์นะครับ off ศูนย์ก็คือพอดีซุ้มนั่นเองนะครับล้อจะไม่ล้นออกมาแต่ถ้าเกิดเราอยากได้ล้นหน่อยก็ต้องดูเป็นล้อที่ติดลบนะครับติดลบเยอะอะไรต่างๆเนี่ยล้อก็จะยิ่งล้นออกมาเยอะนั่นเองอยู่ที่ว่าแนวทางการแต่งรถของลูกค้าแต่ละท่านอยากได้แบบล้นมากล้นน้อยหรือว่าไม่ล้นอันนี้ก็สามารถสอบถามและปรึกษากันก่อนได้นะครับสำหรับการใส่แม็กกับยางแบบนี้แบบนี้จะเป็นแบบไหนล้นมากล้นน้อยนะครับสอบถามกันก่อนได้อย่างบอกกระจกมองข้างนะครับตัวนี้จะเป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่ Everest สิบ จะให้เป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับรถเป็นสีอะไรกระจกมองข้างก็จะเป็นสีนั้นมีไฟเลี้ยวนะครับที่อยู่กับกระจกด้วยนะครับตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับติดยาวถึงด้านหลังสังเกตง่ายเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับคนที่ตามด้านหลังก็สามารถสังเกตได้ว่าเราเปิดไฟเลี้ยวข้างไหนหรือว่าเราจะเลี้ยวไปทางไหนนั่นเองระบบเปิดประตูตัวรถนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ keyless entry นะครับก็คือกุญแจอยู่กับตัวจับแล้วเปิดได้เลยหรือถ้าเราจะล็อกแตะแบบนี้รถก็จะล็อกเลยนะครับรองรับการสตาร์ทผ่านแอปพลิเคชันที่เราเรียกว่า Ford Pass นะครับตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆไม่จำกัดระยะทางนะขอแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสามารถสตาร์ทได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้สตาร์ทได้แล้วก็สามารถเช็คระยะได้ดูได้ว่ารถจอดอยู่ที่ไหนนั่นเองถ้าเราสตาร์ทผ่าน Ford Pass มานะครับรถจะไม่ปลดล็อกนะแต่ว่าฟังก์ชันของแอร์เนี่ยจะทำงานก็คือพูดง่ายเราขึ้นมาบนรถเนี่ยรถเย็นเลยแล้วเราก็พร้อมเดินทางเลยนะครับผมราวหลังคาด้านบนนะครับ Everest สิบ ให้ราวหลังคาเป็นสีดำนะครับแบบนี้เลยอันนี้เป็นราวหลังคาจากโรงงานไม่ได้ทำสีนะครับด้านหลังนะครับแม็กกับยางก็จะเป็นไซส์เดียวกันขนาดแบบเดียวกันคิ้วล้อใส่คิ้วล้อของวิกเตอร์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังนะครับของแต่งเด่นๆเลยเดี๋ยวพูดที่ไฟก่อนเลยจริงๆ Everest สิบ นะครับไฟเนี่ยจะไม่ใช่ไฟที่เป็นไฟท้าย signature แบบนี้นะครับจะเป็นไฟท้ายที่ มีภาษาอังกฤษตรงนี้คำว่า Everest ไม่เรืองแสงนะ มีแค่ไฟตัวนี้อย่างเดียวเลย คาดท้ายตรงนี้นะครับของ Everest สิบเนี่ยจะเป็นตัวอะคริลิกที่อยู่บนคาดท้ายอย่างเดียวนะครับ ไม่มีไฟนะ อันนี้เป็นของแต่งที่เปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ พูดง่ายเหมือนมีของแต่ง สาม ชิ้นอยู่ในไฟอันเดียวกันเลยนะครับ มีไฟ แอล อี ดี Signature ที่เป็นไฟขีดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีไฟขีดยาวๆแบบนี้เรียกว่าไฟแบบคาเยนที่เราแต่งกัน แล้วก็นี่ครับไฟท้ายแบบเรืองแสงที่ตัวอักษรนะครับ เวลาเราเหยียบเบรกนะครับ ไฟที่เราแต่งไปภาษาอังกฤษคำว่า Everest จะเรืองแสงเป็นสีแดงนะ แต่ถ้าเกิดเวลาเราเข้าเกียร์ถอยตรงนี้จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันเวลาเราเปิดไฟใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ไฟมันจะเป็นไฟวิ่งวิ่งนะครับ เป็นไฟวิ่งยาวๆเลยนะครับ ดูสวยงามและดูเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับสำหรับตัวไฟนะครับ กล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้ซ่อนอยู่ในคาดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล้องมองหลัง ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราถอยหลังนั่นเอง เพราะภาพจะไปเกิดกับจอกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วที่อยู่ด้านในของตัวรถนะครับ สเกิร์ตของวิกเตอร์ด้านหลังก็ทำสีเป็นสีตัวรถนะ ด้านบนเป็นสีตัวรถตัดกับคลิปสีดำลูกค้าอยากสลับสีก็ได้นะ เอาด้านบนเป็นสีดำหรือว่าตรงนี้เป็นสีตัวรถก็คือสามารถสลับได้อยู่ที่การออกแบบนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปลายท่อหลอกที่ติดมากับตัวชุดสเกิร์ตนะครับ สามารถเลือกทำสีได้นั่นเอง ถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้ระบุเรื่องของการทำสี ตรงนี้จะเป็นสีบลอนด์เงินนะครับ ด้านท้ายของ Everest สิบ คันนี้แต่งประมาณนี้เลย Everest สิบ ยังไม่ใช่เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ จะเป็นฝาท้ายแบบโช้คอัพ เวลาเราบีบนะครับ ยกนิดนึงมันก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้จะเป็นโช้คอัพ ด้านท้ายของ Everest สิบ คันนี้นะครับก็แต่งค่อนข้างลงตัวเลยนะครับ สวยแบบนี้เลย ด้านในนะครับของตัว Everest สิบ Everest สิบ ที่จะให้เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับ เบาะด้านคนขับเนี่ยพิเศษหน่อย เป็นเบาะไฟฟ้าแบบปรับแปดทิศทางนะครับ แต่ว่าได้เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดเป็นฝั่งอื่นก็จะเป็นปรับแบบ manual นะครับสำหรับตัวเบาะไฟฟ้าของ Everest สิบ นะครับ ระบบปิดเปิดไฟหน้านะครับอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันไฟหน้าออโต้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ นอกจากไฟหรี่ไฟปิดไฟต่ำปกตินะครับ ก็มีไฟออโต้เพิ่มขึ้นมาก็คือที่ตัว เอ ทุกครั้งจะเด้งมาอยู่ที่โหมดนี้เสมอนะครับ ไม่ว่าเราจะสตาร์ทรถในโหมดไหนก็ตามนะครับ ไฟหน้าอัตโนมัติช่วยเพิ่มความสะดวกเวลาเราขับรถนะครับ ก็คือจะมีจุดจับแสงนั่นเอง ถ้าเกิดแสงสว่างไม่เพียงพอไฟหน้ารถเราก็จะเปิดออกนะครับ ถ้าเกิดแสงสว่างเพียงพอไฟหน้ารถก็จะดับลงนะครับสำหรับตัวนี้ช่วยอำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะเลยเหมาะกับคนขี้ลืมนะครับฟังก์ชันตัวนี้ ไฟตัดหมอกหน้าไฟตัดหมอกหลังมีให้ครบนะครับ แล้วก็ไฟหน้ารถสามารถปรับระดับความสูงได้ จากตัวสวิตช์ที่เป็นเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ยิ่งเราปรับสูงขึ้นโคมไฟหน้าเราก็จะกดต่ำลง จะไม่ไปแยงตาเพื่อนร่วมทางนั่นเอง ระบบสตาร์ทรถนะครับจะเป็นเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับหรือว่า push start นั่นเองสำหรับตัวระบบการสตาร์ทรถนะครับหน้าปัดฝั่งคนขับนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับขนาด แปด นิ้วนะครับก็จะเป็นตัวเลขทั้งหมดเลย มีความหรูหราและทันสมัยขึ้นนะครับสำหรับตัวหน้าปัดแบบนี้นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับตัวนี้เวลาเราออกตัวน้ำหนักพวงมาลัยจะค่อนข้างเบา แต่ถ้าเกิดเราขับรถเร็วขึ้น พวงมาลัยก็จะมีการปรับน้ำหนักตามความเร็วของตัวรถนั่นเองทำให้เราขับรถในรอบความเร็วสูงได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นพวงมาลัยที่สามารถปรับได้ สี่ ทิศทางนะครับขึ้นลงแล้วก็เข้าออกได้นะครับ multifunction ที่ตัวพวงมาลัยก็มีให้ครบหมดเลยนะครับเวลาเราจะควบคุมไม่ว่าจะเป็น cruise control หรือว่าการรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์การเพิ่มเสียงอะไรต่างๆ ก็คือสามารถใช้จากตัวพวงมาลัยได้เลย เราไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนนะครับตัวนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราขับรถนะครับที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบออโต้นะครับฝนตกน้อยหรือว่าเบาห หนักตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ที่จับในเรื่องของปริมาณน้ำฝนนะครับแล้วก็ปรับในเรื่องของการปัดให้อัตโนมัติเลยนะครับจอกลางตัวนี้จะเป็นจอกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วที่บอกเนาะก็คือรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้หมดเลยนะครับได้ทุก โอ เอส นะครับสำหรับตัวนี้ก็มีกล้องหลังที่จะมาเกิดกับตรงนี้ด้วยนะครับช่วยเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัย ขับรถไปฟังเพลงไปชาร์จไปได้นะครับเพราะตัวนี้มีระบบที่ชาร์จไร้สายนะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็เราวางปุ๊บเนี่ยก็คือสามารถชาร์จได้เลยนะครับเบรกมือไฟฟ้ามากับตัวรถนะครับตัวนี้ถ้าจะใช้งานเราก็งัดขึ้นแค่นั้นเองนะครับมาพร้อมระบบเบรกแบบออโต้โฮนะครับสำหรับตัวระบบเบรกมือไฟฟ้าโหมดการขับขี่มีให้เลือกถึง สี่ โหมดนะครับถึงจะเป็นรถขับ สอง แต่ว่ามีโหมดการขับขี่ให้เลือก สี่ โหมด มีโหมดปกติประหยัดลากพ่วงและฝนตกถนนลื่นนะครับด้านความปลอดภัยนะครับก็จะมีแอร์แบ็กมากับตัวรถให้ถึง เจ็ด ลูกนะครับแล้วก็ตัวนี้มีระบบป้องกันรถพลิกคว่ำมาด้วยนะครับระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวก็อยู่ตรงนี้นะครับเปิดใช้งานอัตโนมัติทุกครั้งเลยช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราขับรถอาจจะเป็นแบบเราหักฉุกเฉินหรืออะไรต่างๆ ตัวนี้ก็จะช่วย safety เรื่องของการบังคับรถให้อยู่ในการควบคุมที่ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากได้ Everest Trend จะสีไหนจะแต่งแบบไหนจะรุ่นไหนดูใน playlist ของกุ้งก่อนได้นะ playlist ของกุ้งก็มีรถแต่งค่อนข้างเยอะเลยเลือกแบบเลือกแนวได้นะครับแต่ถ้าเกิดชอบแนวสีบรอนซ์ลองดูคันนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับสำหรับคลิปนี้กุ้งก็พาดูประมาณนี้เลย Everest ใส่ชุดสเกิร์ตรอบคัน